ครับผม มาต่อเลยครับ นี่ระบบเพลาหน้าครับเราจะลองให้เห็นชัดๆนะครับ มันคืออันนี้ ปัญหาหนักของเพลาหน้ารุ่นนี้นะครับ ZF คือเพลาไม่ค่อยจะปลดครับเพราะว่าไม่เหมือนคาราโลครับคาราโลเป็นลูกสูบไฮ เป็นเขี้ยวเฟืองครับแต่ว่า ไอ้พวกตัว ZF เนี่ยมันเป็นแผ่นคาร์ดครับ มันก็จะปลดยากหน่อยแล้วก็ปลดหนืดครับมันทำให้เวลาวิ่งไปทำงานเนี้ยวิ่ง มันก็จะหอนแล้วมันก็จะเกิดปัญหาเยอะครับเพลาหน้าเฟืองแตกพังอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือผมลองให้ดูครับนี่ จังหวะ ไม่เข้าโฟครับนี่ ขากลับหลังครับล้อหน้าไม่ทำงานครับแต่เลื่อน เข้าโฟก็ง่ายๆครับ เห็นป่ะเพลาหน้าทำงานแล้วครับ ปลดออกครับ ทำงานครับ ครับก็ง่ายๆครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้น้ำมันแต่งานที่ทำออกจากอู่ผม confirm ครับ ผมรับประกัน1 ปีเต็มครับ งานแปลงปลดเพลาครับ ปีหนึ่งทำมากกว่า 40-50 ตัวอยู่แล้วครับ ทำทั่วประเทศครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามมาครับ ช่างตั้มนะครับ 0924614751 ครับ ช่างตั้มรถไถฟอร์ดครับ สนใจ อยากแปลงปลดเพลางานคุณภาพครับถามได้เลยครับ